สวีดัสเอ้ย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมนายพืชผักที่จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอาหารคลีน จะเป็นยังไงนั้นตามผมกันมาได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าอาหารคลีนคืออะไร คลีนฟู้ดหรืออาหารคลีนเป็นอาหารที่มีคุณภาพสูง ให้พลังงานเหมาะสมกับร่างกายของเรา อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหาร โปรตีน วิตามิน เกลือแร่สูง ซึ่งเป็นอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายของเรามากๆเลยครับ คลีนฟู้ดที่ดีนั้นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยครับ เพราะจะต้องให้พลังงานที่เหมาะสม ต้องมีพลังงานโปรตีนและเกลือแร่เป็นสำคัญ การรับประทานอาหารคลีนจึงต้องเริ่มจากการเข้าใจตนเองก่อน เอาล่ะครับ อย่างที่บอกย้ำเสมอว่าการกินอาหารควบคู่กับการออกกำลังกาย บวกกับการควบคุมอารมณ์ไม่ให้หมกมุ่น ไม่เกิดความกังวล หาทางสลัดความเครียดออกจากตนเองให้เร็วที่สุด เลี่ยงเหล้าและบุหรี่ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนที่รักสุขภาพจะต้องยึดเหนี่ยวนะครับสำหรับอาหารคลีนแล้วอาจารย์สง่าได้กล่าวไว้ว่ามีความหมายอยู่สองใน ในแรกคืออาหารที่ไม่ปนเปื้อน ซึ่งการปนเปื้อนก็มีอยู่สามทางด้วยกันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ปนเปื้อนเชื้อโรค สอง ปนเปื้อนจากพยาธิ และสุดท้าย สาม ปนเปื้อนสารเคมี ส่วนในที่สองคืออาหารที่ถูกหลักโภชนาการตามที่ทุกท่านก็ทราบกันดี เพราะฉะนั้นคำว่า clean food ก็คือคำว่าอาหารปลอดภัยไม่ปนเปื้อน อาหารถูกหลักโภชนาการนั่นเองครับ แล้วสำหรับบางท่านที่อยากจะเริ่มต้นทานอาหารคลีน ควรจะเริ่มต้นอย่างไรดีใช่ไหมล่ะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พืชผักต้องบอกก่อนว่าทุกท่านจะต้องมีเป้าหมาย การทานอาหารคลีนนั้นมีหลายระดับ อยู่ที่ว่าเป้าหมายของท่านจะทานเพื่ออะไร ได้แก่ หนึ่ง ทานเพื่อสุขภาพ สอง ทานเพื่อลดน้ำหนัก ลดไขมัน และ สาม ทานเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้นผมนายพืชผักจึงมีเทคนิคดีๆในการกินอาหารคลีนมาฝากทุกท่านเลยครับ ได้แก่ หนึ่ง จัดอาหารให้มีความสมดุล แบ่งอาหารออกเป็นมื้อย่อยๆ สี่ถึงหก มื้อต่อวัน และทานอาหารเช้าทุกวันหลังจากตื่นนอน หนึ่ง ชั่วโมง สอง เลือกทานโปรตีนชนิดไม่ติดมัน และเลือกทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน สาม ทานอาหารที่มีไขมันดีทุกวัน สี่ เลือกอาหารที่มีไฟเบอร์ วิตามิน เอนไซม์จากผักสดและผลไม้ ห้า ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอในแต่ละวัน หก หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปต่างๆ เช่น น้ำตาล ขนมปังขาว เส้นพาสต้า เป็นต้นครับ และข้อสุดท้ายข้อเจ็ดนะครับ งดเครื่องดื่มที่มีรสหวานหรือน้ำอัดลม แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยครับ แต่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 หากทานไม่ระวังอาจส่งผลเสียตามมาได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หากทานแบบเดิมๆซ้ำๆก็อาจจะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้ สอง เสี่ยงได้รับสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงที่ตกค้างมาจากผัก สาม อาหารคลีนนั้นผ่านการปรุงแต่งน้อย อาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ นอกจากการรับประทานอาหารคลีนแล้ว สิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้เรามีสุขภาพดี ต้องอย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพดีๆก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยครับ ผมนายพืชผักก็ต้องลาทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบายครับ